แนวเชื่อม ก็ประมาณนี้ทุกคน เนียนเหมือนกันครับ
You make me feel so.
สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พาทุกคนมาซ่อม พักเท้าหลัง Z900 ของผมเองหักทุกคน ก็มันเป็นมิเนียมนะ ก็ผมก็ เชื่อมเลย เอามาเชื่อมเลย เชื่อมมิเนียม ไม่รู้จะ อยู่หรือเปล่าแนวแบบนี้ ก็ได้แนวหนึ่งแล้ว ก็ฝั่งนี้ก็ต้องผ่าลงไปอีก ตรงนี้ก็ต้องผ่าลงไป ผ่าแล้วก็ เชื่อม คน คิดว่าน่าจะอยู่อยู่นะแนวแบบนี้ ทุกคน แสงเยอะหน่อย ก็ มันเป็นมิเนียมนะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะ เชื่อมยากสักหน่อย แต่ก็น่าจะอยู่นะ ก็งานแรกด้วย เชื่อม พักเท้าตัวเอง อย่างเอา อันนี้ก็เป็น ทังสเตนนะทุกคน นี่ เวลารับทังสเตนเชื่อมมิเนียมก็ต้องหัวมนๆกลมๆนะเนี่ยแบบนี้นะ นี่ตูดสีเขียวนะทุกคน นี่ ลวดก็ใช้ ลวดมิเนียม เบอร์ 4U43 อะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะได้แนวประมาณนี้ทุกคน ก็ผมก็จะเหลือ ตรงนี้ ต้องผ่าลงไป แล้วก็ป้อนลวด ค่อยจะอยู่นะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็ต้องผ่าลงไป ต้องผ่าลงไป ผ่าลงไปนะ ไม่งั้นไม่อยู่นะทุกคนต้องผ่าแล้วก็ป้อนลวดลงไปนะ ให้ เนื้อลวดไปแทนที่ของเก่านะทุกคน มันค่อยจะอยู่นะ ถ้าเอามาแปะกันแล้วเชื่อมเลยไม่อยู่นะทุกคนอันนี้ก็ต้อง ผ่าแล้วก็ป้อนลวดลงไปแล้วก็เจียเก็บงาน มันก็จะได้มาสภาพเดิมนะทุกคน นี่ น่าจะอยู่นะ อันนี้ผมก็ต้องเจียออกเก็บงานนะ เป็นมิเนียมนะพักเท้าหลัง เป็นมิเนียมหมดเลยพักเท้าของ Z900 พอดีผมทำหัก ก็ต้องเอามาซ่อมนะครับ ก็ต้อง เชื่อมแล้วก็ ทำสีใหม่ นี่ เดี๋ยวพาทุกคนมาดู ตู้เชื่อม นี่ ตัวนี้เป็น ตู้เชื่อม ใช้ได้ทั้ง เชื่อม อากอนเชื่อมมิเนียมนะครับ ทุกคน อันนี้ผมปรับไปไว้ที่ 250 นะ อันนี้ก็ ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมด ผมก็ปรับเองนะ ก็แนวก็ประมาณเมื่อกี้แหละ ปรับค่านี้นะ อันนี้ถ้าอยากให้ออโต้ก็กดตรงนี้นะ นี่ แต่ผมใช้แบบแมนนวลนะ อันนี้คือกดทีเดียวนี่คือหัวเชื่อมทำงานแบบค้างเลยนะแต๊ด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 เลยนะ แต่อันนี้เรากดตามมือเรานะ เราปล่อยมันก็ไม่ทำงานนะ นี่ ส่วนตัวอาร์กอนผมปรับไว้ที่ 7 นะ โอเค นี่ ตู้ผมก็ประมาณนี้ อันนี้ตู้ที่ทำงานนะ ไม่ใช่ตู้ที่บ้านนะ ก็ ประมาณนี้ อยากได้มากเลยตู้ตัวนี้ อย่างชอบ แสงจะเยอะหน่อยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมอีก 2ฝั่งก็น่าจะจบงานนะทุกคน เดี๋ยวไปดู ตอนเสร็จแล้วก็เก็บงานเลยแล้วกัน นี่นะทุกคน ก็ได้ไปทำ บาก chamfer มาแล้วนะทุกคน นี่ เหลืออีก2แนว เชื่อมอีก2แนวก็จะเสร็จนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะ มาป้อนลวดลงไปให้เต็ม จะได้แข็งแรงนะทุกคน แนวเชื่อม ก็ประมาณนี้ทุกคน
Yeah.
ประมาณนี้ทุกคน คิดว่าน่าจะอยู่นะ ผมต้องเจียแต่งเก็บงานแล้วก็ทำสีทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูอีกทีตอนงานเสร็จเลยแล้วกันนะทุกคน ผมต้องไปเจียก่อน เจียเก็บงานแล้วก็ทำสีใหม่ โอเคน่าจะอยู่นะเดี๋ยวจะเก็บข้างในอีกสักนิด ก็ประมาณนี้นะทุกคน สำหรับเชื่อมมิเนียมนะ ก็นี่เป็นงานแรกเลยของผม เชื่อมพักเท้า โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูตอนงาน เสร็จเลยแล้วกัน ครับผมหลังจากที่เชื่อมแล้วก็เจียเก็บงานนะทุกคน ผมก็ได้ขัดแล้วก็ มาพ่นสีแล้วนะทุกคนเนี่ยนะครับ ชิ้นที่ซ่อม ชิ้นที่หักไปนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังทำสีครับนี่ครับ ก็ หลอกตาได้นะครับก็เนียนเหมือนกันนะครับ เนี่ย ตัวนี้คือตัวสมบูรณ์นะครับคือตัวที่ไม่พังแต่เอามาทำสีให้มันเหมือนกันนะครับ ดูครับ ดูตรงคอนี่ครับตรงนี้ แล้วมาดูตรงนี้ เนียนเหมือนกันครับ เนี่ย ดูครับ แทบมองไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ซ่อมมานะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ ไม่มีสีนะครับก็มีแค่สีดำธรรมดานะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ATM อะไรไม่รู้ใช่หรือเปล่า วินนะครับยี่ห้อวินสีดำธรรมดานี่แหละครับ ก็ผมเอามาพ่น รองพื้น ใช้งานไปก่อนนะครับ เดี๋ยว มีตัง สั่งสีมาทำใหม่นะครับปกติมันเป็นสีดำสีดำ สีดำมุกนะครับ ดำแล้วก็มีมุกด้วย น่าจะดำเงาอ่ะแล้วก็มีมุกแต่ตอนนี้ผมก็เลยเอามาทำสีให้มันเหมือนกันครับ คือพ่นสีดำธรรมดานี่แหละ คือรองพื้นไว้ ใช้งานไปก่อน ไว้ มีตังสั่งสีมาพ่นใหม่นะครับมาทำใหม่ครับ เนี่ย ซ่อมมา ตัวนี้ตัวที่ซ่อมนะครับเนี่ยตัวที่มันหัก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำจะพ่นสีอีกสักรอบนึงก็พอแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Z900 nuayracing SPB ให้ผมด้วยนะครับนานๆจะมาทีนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย